แต่ก่อนที่จะไปออกมาก่อนเสียดาย <laughs> เราไปตกขยะโดยเฉพาะไง อืม ได้อีกแล้วเนี่ยครับใครหาหมวกกบอยู่เนาะได้บ่อยมากอะ่ะ ต้องการไม้ อืม เราไป ตกที่นี่ดีกว่าเอ้ยแต่ก่อนอื่นใส่ก่อน ไหนๆก็ผ่าแล้วใส่เลย อันไหนต้องใช้กระปังหานะ อันนี้เพิ่งใส่ไป อ่าอันนี้ต้องใช้ อืมโอ้ จะเพิ่มปริมาณนะครับ อ่าจะเพิ่มปริมาณ ทุ่มนึงแล้วเป็นนี้กลับบ้านแล้ว <laughs> เรายังไม่กลับเลยโอ้โห มีไอเดียดีว่ะถ้าจะตกพวกไม้ตกพวกขยะ อ่า มีไอเดียดีก็ตกมาอย่างนี้แหละไม่ยาก <laughs> นี่ไงขยะเพียบ แล้วตกขยะแนะนำเลย ไม้ ไม่ใช่ไม้อันนี้ ไม้อันนี้เป็นงามๆดิ ทีดิ ทีดิ โอ้โหมันตกแต่ไม้แบบนี้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีปลาแน่นอน มีก็แปลกแล้วล่ะ อ้าวไม่มีอะไรเลยทีนี้ เฮ้ย เอ้า ได้ <laughs> ถังขยะ ถังขยะซ้อนถังขยะ อยากได้ไม้